สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์วันที่ 29 กรกฎาคม 66 เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้นำเชียร์กะสิมาลงตัวเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่เดินดี พี่น้องว่าให้สรุปให้เบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์กะสรุปประมาณ 14 สำนักบ่เฒ่า
14 สำนักครับผม
ค่ะ
ครับ
พี่น้องจดสถิติเพิ่นไว้เด้อค่ะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ท่านใดเข้าดีนำเชียร์กะสิว่าเพิ่นเข้าดีค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่เพิ่นเข้ามีเข้ามีหลุดกะสิว่าไปตามเข้าหลุดค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นกะสิเบิ่งไปนำนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์อยู่ทุกงวดอยู่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ พร้อมกับสรุปตัวเลขทั้งบนทั้งล่าง ทุกสำนักที่ตามมาเด้อค่ะท่านผู้ชม นอนเบิ่งคักๆเลยค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ เพราะว่านำเชียร์ก็จัดให้พี่น้องหลายท่าน เพิ่นก็ว่าเจ้ลงไป เลขดับพ่อสำเนียงลงไป
ครับ
ค่ะ แล้วก็พ่อนิดน้ำสมคือว่าตามงวดนี่ค่ะ ยกตัวอย่าง แม่กทมโค้งสุดท้ายไปค่ะ เอานำเชียร์สิมาร่วมให้พี่น้องเบิ่งในคลิปนี้ค่ำคืนนี้ค่ะท่านผู้ชมผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังสรุปตัวเลข
ครับ
สรุปตัวเลขทุกสำนัก นำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ แล้วก็เซียน แล้วก็อาจารย์ แล้วก็แม่เอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เพิ่นมอบแนวทางให้นำเชียร์ส่งต่อให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม 15 พุ้นตัวเฒ่า
บ่มีซ้ำอยู่ แม่กทม ซ้ำ 14
ค่ะ อันนี้เก้ามาเชียร์เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งว่า เพิ่นเข้าดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เข้าอันดับหนึ่งก็จะคือพี่ต้อยเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ พี่ต้อยนี่ค่ะ 3 กับ 8 บนล่างค่ะท่านผู้ชม
วันนี้
ค่ะ ในช่วงนี้นะค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นเข้าเดินดีค่ะ ช่วงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ อันดับสองก็จะมีป้าเล็กเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ 6 กับ 7 ค่ะท่านผู้ชมในช่วงนี้ค่ะ อันดับสามก็จะมีคุณลุงลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันดับสี่ก็คือพี่ประกายค่ะ ตัวเด่นเด้อค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเด่นพี่น้องอย่าเหมารวมเด้อว่าป๊าดเลขมี 10 ตัวมันก็เข้าตัว บ่แม่น พี่น้องต้องการเบิ่งอันแต่ละสำนักแหม
ครับ
ค่ะ สมมุติว่าพี่น้องแฟนคลับพี่ต้อยค่ะ เพิ่นก็สิเล็งไว้ว่าพี่ต้อยงวดวันที่ 31 กรกฎานี้ เพิ่นสิเข้าบ่ แม่นบ่
ครับ
ค่ะ ก็เพิ่นสิให้นำเชียร์เฮ็ดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่กทม. จังซี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอันดับหนึ่งเลยดิค่ะ อันดับหนึ่งเลขล่างเลยดิ
ครับ
ค่ะ เพิ่นเข้าเนาะ
แม่น
ค่ะ พี่น้องก็สิสังเกตว่าแม่กทม. งวดนี้เพิ่นให้ 1 กับ 4 นี่เด้อค่ะ ฟังดีๆ เด้อค่ะ 1 กับ 4 เพิ่นสิเข้าบ่เนาะ คือจั่งงวดว่าหั้นเพิ่นให้ 2 เนาะ
ครับ
เพิ่นให้ 1 งวดพุ้นเข้าหมดค่ะท่านผู้ชม เน้นพร้อม ตัวเน้นพร้อมถืกค่ะ จั่งสายด่วน 99 เลขล่างเพิ่นก็เข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ เบิ่งตัวเด่นค่ะท่านผู้ชม พี่น้องอย่าไปเหมารวม คันเหมารวมเลขมันมี 10 ตัวดินี่ เนาะ
แม่น
มันเข้าหมดดินี่ค่ะท่านผู้ชม จั่งพ่อเพ็งจั่งซี้เลขบนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นให้ 2 กับ 7 งวดว่าหั้นเพิ่นให้ 0 กับ 1 บัดนี้งวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่ พี่น้องมาเบิ่งกัน
ครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พ่อสำเนียงว่าหั้นนี่เพิ่นให้บน 0 กับ 6 มันก็เข้าเนาะ
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะ แฟนคลับของผู้ใดก็เบิ่งอ่านเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่กทม. แม่ทางเหนือนี่เพิ่นก็เข้าดีค่ะท่านผู้ชม 3 กับ 4 งวดว่าหั้นเพิ่นให้ 5 กับหยังเนาะ 5 กับ 9 บ่เฮ้อค่ะท่านผู้ชม คันจำบ่ผิด เพิ่นก็เข้า 5 ไปหลักร้อย
ครับ
ค่ะ มันหลายสำนักเนาะค่ะ พี่ใหญ่กทม. ว่าหั้นเพิ่นก็ให้ 0 กับ 1 ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็สิเข้าอีกคือเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมที่เห็นกันมาค่ะ เก้ามาเชียร์ว่าหั้นนี่เพิ่นให้ 3 บ่ได้ลง งวดนี้เพิ่นให้ 7 ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่สาวใจดีก็ 7 ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม 7 ก็หลายอยู่ดิค่ะ เด้อค่ะ เอาบาดมาเบิ่งแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม แฟนคลับของสำนักใดกะเบิ่งไปเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม พี่สาวใจดี ตามมาหา งวดนี้เป็นงวดที่ 5 เนาะ
ครับ
ค่ะ หลุดหนึ่งงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ตามมาสี่หลุดหนึ่งงวด เอาพี่สาวใจดีตามมาสี่งวด หลุดหนึ่งงวด นี่งวดที่ 5 เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เลขงูเข้าเฮียน บ้านเลขที่นำเชียร์ดอกค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ก็เลยเอา 6 กับ 7 ประกบนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาขวัญใจเอฟซีแม่กทม. ค่ะ
ครับ
พี่น้อง เพิ่นให้วิ่ง 1 กับ 4 ล่าง เพิ่นเน้น 1 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นจับคู่นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม จับคู่ตัวเน้น อันนี้ต่องวดเนาะ
ครับ
อันนี้ต่องวดค่ะท่านผู้ชม บนล่าง พี่น้องอ่านหัวข้อให้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชม มันหลายสำนัก นำเชียร์สิฟ้าวไปค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายแม่กทม. เน้นตัวไหนมาตัวนั้น งวดว่าหั้น 62 เป๊ะๆ เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่น้องบ่เห็นก็มาเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม เอา เลขบนแม่เพิ่นกะประกบคู่ให้นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอ อย่าเพิ่งจดเด้อค่ะท่านผู้ชม มันสิบ่ทันค่ะ มันหลายสำนักเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเนาะ
ครับ
จะค่อยสิทันค่ะ นำเชียร์วิเคราะห์เลขสองตัวบนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาหลักร้อยอาจารย์เมืองกาญมาใส่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าพี่น้องมักคู่ใดก็เอาหลักร้อยเพิ่นมาใส่ เทียหลักร้อยเพิ่นเข้า ถ้าพี่น้องบ่มักหลักร้อยก็บ่เอาค่ะ อันนี้สามสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์มีแต่ข้อมูลเลขบน เลขล่างมีหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวสิพยายามหาข้อมูลเลขล่างมาให้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขชนกัน 47 ดูอยู่ที่เถาเนาะ
แม่น
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เด้อค่ะท่านผู้ชม ตรงโต๊ดค่ะ นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กะวิเคราะห์เนาะค่ะท่านผู้ชม กะ
ครับ
อยู่ในคลิปนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เอาเลขวิ่ง เอาเลขหลักร้อยอาจารย์เมืองกาญมาใส่ค่ะ อันนี้ชุดพิเศษของเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะอาจารย์เมืองกาญ เพิ่นให้หลักหน่วยงวดว่าหันเข้าดิ
ครับ
091 มันเข้า 0 ค่ะ นี่หลักหน่วยบนเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่หลักร้อยเพิ่นให้เป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม แม่เอฟซีทางเหนือพี่น้องก็ตามบ่ทัน นี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้เด่น 3 กับ 4 มาค่ะท่านผู้ชม มาหนึ่งตัว เพิ่นก็เลยเอากอดกันค่ะ พ่อเพ็งนี่หลุดยากค่ะ
ครับ
งวดว่างหันก็ให้ 0 กับ 1 เข้าที่ 0 ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ เลขพี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่ามันสิชนกันตัวใดแน่ค่ะ ตอนนี้ก็หามาแฮง อันนี้สูตรคำนวณของเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเก่ามาเชียร์ค่ะ
ครับ
พี่น้องก็สิเห็นว่าอีหยัง 10 น้องอูมักเด้อค่ะท่านผู้ชม น้องอูมัก 10 ค่ะ
ครับ ที่ไปอยู่คำชะโนดนะ
แม่นค่ะ ก็เลยใส่ 710 ไปเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พี่ต้อยนี่ล่ะค่ะ ที่ตอนนี้ยังบ่หลุดนำหมู่ค่ะท่านผู้ชม ขอให้เดินดีไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นให้ 3 กับ 8 เด้อค่ะ เพิ่นให้ 3 กับ 8 เลขเจ๊ใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขเจ๊ใหญ่งวดว่างหันเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง แต่ว่าเลขเพิ่นมันเป็นเลขบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าบนเข้าล่าง พี่น้องมักบ่ค่ะท่านผู้ชม 48 อายุเก่ามาเชียร์จัดเลยค่ะท่านผู้ชม เก่ามาเชียร์เพิ่นนำแล้วค่ะ เอา พี่ใหญ่ กทม. 3 กับ 9 ค่ะ งวดว่างหันให้ 0 กับ 1 กับเข้าเนาะ สายบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สายบนค่ะ 6 ไม่น่าลงทุนบนค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขดับ อ๋อค่ะท่านผู้ชม อันนี้เลขพ่อเจริญศิลป์บนเพิ่นให้หลักหน่วยเป็น 3 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล่างพ่อจับคู่ให้สองคู่ก็คือ 07 08 นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม มันหลายสำนักค่ะ นำเชียร์ฟ้าว อันนี้สำหรับเลขนี่ก็คือเลขออมสินเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขออมสินบนไม่ต้องกลับ ล่างไม่ต้องกลับ พี่น้องทุนหลายค่อยกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอค่ะ อ๋อค่ะ พ่อสำเนียงงวดว่าหันเพิ่นให้ 0 กับ 6 ค่ะ เพิ่นให้วางหลัก 10 สูตรมาตรฐานของเพิ่นมันไปหลักหน่วย
ครับ
งวดนี้เพิ่นให้ 3 กับ 5 เพิ่นเน้น 5 ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ ตัวประกบจับคู่พ่อค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อนิดน้ำโสมเพิ่นให้หลัก 10 บน 209 เด้อค่ะท่านผู้ชม 209 ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้นำความฝันนำเชียร์ฝันต่องวด ฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ค่ะ กับรถใหญ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่องวดเลยค่ะ อันนี้ต่อมานำเชียร์ก็เลยฝันว่าเก้ามาเชียร์มาบอกว่าเลขออก บอกอยู่กกยางค่ะ 652 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ กันแน่เก้ามาเชียร์เพิ่นว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น เพิ่นเลยใส่ 53 นำค่ะ อันนี้บ้านเลขที่นำเชียร์พี่น้องอย่าลืมเด้อ มันออกดีดีค่ะท่านผู้ชม 32 ก็ไปลาว 30 ก็ไปไทย บัดนี้ก็อีหยังอีกเท่า 30 ก็มาไทยอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาสำเนียงเลขปู่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้ 5 ค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 5 คือกันเนาะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขบ่หลาย เลขหน่อยคู่ดีนี่เนาะ
แม่นครับ
งามพร้อม อ๋อค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะ เอฟซีเพิ่นถืกมาสามสี่งวดแล้ว เพิ่นเอาพี่ต้อยกับอันพี่ประกายมาประกบกันค่ะท่านผู้ชม บนล่างค่ะ บนล่างค่ะท่านผู้ชม ติดอายุเจ้าอีกเท่านี่
ครับ
3 เอ้ย 8448 นี่ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม สายด่วน 99 ปะทะแม่ กทม. เนาะค่ะ
ครับ
งวดว่างหันนี่เพิ่นชนกัน 2 ค่ะ งวดนี้บ่ชนกัน นำเชียร์ก็เลยเอามาปะทะกันค่ะท่านผู้ชม น่ะ 48 อีกแล้ว
48 อีกแล้วครับผม
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ เอาค่ะ เจ๊ลำดวนเนาะ ค่ะ เจ๊ลำดวนเพิ่นกะเป็นผู้รับเหมาอยู่เฮียนนำเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นจุดธูปค่ะ เพิ่นได้นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่
แม่นครับ
765 นี่ค่ะ 865 ค่ะท่านผู้ชม 175 ค่ะ เลขน้ำมนต์ปู่เพิ่นมักไปวัดค่ะ 629 แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ตัดเลนหน้าหลังเด้อพี่น้อง เอาค่ะ เลขล่างมาได้เท่านี้ผู้ใหญ่ส่งให้ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ส่งให้เลขล่างมาได้เท่านี้ โอ้ เลขล่างได้มาเท่านี้ คันอยู่ในนี่ถืกนี่ คุ้มอยู่ดิ
ครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ ประสงค์ออกนามค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กอดศูนย์ไว้ทุกสำนักเท่า
ศูนย์มาอีกสมอครับผม
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คลิปนี้แต่ต่องวดค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คลิปนี้ก็จะมีพี่ต้อย แล้วก็เก้ามาเชียร์ คุณลุงลอตเตอรี่ ป้าเล็กเนาะค่ะ
ครับ
สี่สำนักค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สี่สำนักค่ะ ถ้ามันหลาย เก้ามาเชียร์เพิ่นก็ตัดให้ ติดบนต้องมี 3 กับ 7 ค่ะท่านผู้ชม ติดบนต้องมี 3 กับ 7 ติด 4 เน้นล่างค่ะ
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นก็เน้นถืกเด้อค่ะท่านผู้ชม ติด 3 ให้เน้นบนเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าล่างหลุดค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม พ่อนิดน้ำโสมเลขล่างเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างเพิ่นไปได้เท่านี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม หลัก 10 890 ค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยเพิ่น 2 กับ 4 นี่ล่ะค่ะ อ้าว 84 อีกแล้วเถาะ
แม่น
84 48 อีกแล้ว พ่อเพ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ล่างวิ่ง 5 หลัก 10 ดับล่าง 169 ทุกหลักค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม แม่บันฝันแม่นเด้อค่ะ เลขตัวเก่าก็อันตรายอยู่ดีเนาะเถาะ
แม่น
เอาแคปหน้าจอนี่อายุเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี อันเพิ่นก็บ่อ่านดิเถาะ
อายุเพิ่น
อายุแม่เพิ่นเท่าใด
<laughs>
อายุแม่ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นบ่เห็นแนวเพิ่นบ่ได้อ่านเนาะค่ะ 58 ปีค่ะท่านผู้ชม เลขล่างปู่พ่อสำเนียงเพิ่นเอามาเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่ง 9 ล่างค่ะ
ครับ
วิ่ง 9 ล่างค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขดับสองสำนักนี่อมตะดินี่ค่ะ
ครับ
พ่อสำเนียงบ่ได้ไปเกิดล่างโดนเลยดิค่ะ
ระวังให้ดีครับ
ค่ะ ดับบน เกิดล่างพ่อสำเนียงสองค่ะท่านผู้ชม บ่ได้ไปโดนแล้ว ระวังงวดนี้ให้ดีค่ะท่านผู้ชม พี่ประกายเพิ่นกระดับ 9 อันนี้อาจารย์มาใหม่ พี่น้องเพิ่นรู้อยู่ว่าเป็นไผค่ะท่านผู้ชม นี่ นี่ เอาค่ะ แม่เพ็ญศรีสะเกษเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหันแม่เพิ่นก็เอาอยู่ 9 กับ 0 มาบนเนาะ
ครับ
งวดนี้ 4 กับ 6 ค่ะท่านผู้ชม สายด่วน 99 เลขล่าง งวดนี้เพิ่นให้หลักหน่วย 7 กับ 8 เด้อค่ะท่านผู้ชม 7 กับ 8 เน้น 8 ค่ะท่านผู้ชม เลขล่างผู้ใหญ่ใจดี นั่น เลขล่างผู้ใหญ่ใจดี เอาสายด่วน 99 มาเบิ่งกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม 28 เนาะเฒ่า โอ้ 28 ดังแล้ว
27 28
ดังแล้วเฒ่า เนาะ
ครับ
เลขพ่อใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขพ่อใหญ่ค่ะ
เลขสูตรเพิ่น
เลขสูตรเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข้าแน่เถอะเนาะ
ครับ
ค่ะ ทุกๆ ท่านละเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พี่น้องก็ได้เห็นกันละเด้อค่ะ นำเชียร์ก็สรุปให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งที่เพิ่นตามบ่ทันค่ะ เพิ่นก็อยากเบิ่งแนวเพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดงานค่ะท่านผู้ชม ได้เบิ่งเคิ่งๆ กลางๆ ค่ะ เพิ่นก็เลยอยากให้นำเชียร์สรุปให้เบิ่ง เพิ่นจะค่อยได้เบิ่งม้วนเดียวจบค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหลืออีก 2 มื้อกะเลขออกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน พ้อกันคลิปหน้า นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ